ลูกแม่ครัว
ลูกแม่ครัว
นี่เมนูกล้วยบวชชี
แม่ กล้วยที่ต้องไปทำกล้วยบวชชีต้องเลือกยังไงอะ
นี่ไงประมาณนี้ได้ไม่ต้องสุกมากนะแต่ว่าบางคนก็ชอบเละๆก็มี แต่ว่าอย่างนี้ก็พอดีเนี่ยเดี๋ยวเราไปเชื่อมไปอะไรมันก็จะพอดี
ไปกันเลย วัตถุดิบทั้งหมดมีไม่เยอะมีอะไรบ้าง
มีเท่าที่เห็นอีกแล้วค่ะใบเตยของเราเอง กล้วยก็ของเราเอง แต่กะทิของตลาดค่ะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะ
หั่นยังไงแม่
ปอกเปลือกออกลูก
ปอกเปลือก
เอาเปลือกออกก่อน เอ๊ะ
หัว
ร้อนเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ตัดหาง ครับ
ไม่เอาเปลือกออกก่อนสิเลาะเปลือกมันออกก่อนแล้วค่อยผ่าครึ่ง
เอา เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เปลือกออก
แล้วก็ผ่าครึ่งซีก
แล้วก็ผ่ากลาง
สอง ผ่ากลาง แล้วก็
ผ่ากลาง
หั่นสาม
ก็
หั่นสาม
หั่นให้แน่นอนเลยเหรอ หรือว่าเฉียง
เฉียงก็ได้แล้วแต่
เฉียง
แต่บางคนเขาก็เอาสองท่อนแล้วแต่คนชอบบางคนเขากินคำใหญ่เขาก็หั่น
เฉียง
นั่นแหละ
เฉียง อ่ากล้วยที่หั่นเสร็จแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ
ได้ เปิดแก๊ส
อย่าล้ำอย่าล้ำอย่าล้ำเออ ไปแก๊สแล้วยังไงต่อ
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าประมาณ
นิดหน่อย โอเค
อืม
แล้วก็เอากะทิลงครึ่งกล่องพอเพราะว่ากล้วยเรามันไม่เยอะ ทัพพีอยู่ไหน
กะทิครึ่งกล่องเล็ก
อ่ะ คน อันนี้สูตรเราเองสูตรง่ายๆทำกินง่ายๆสบายๆใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
คน ก้อน
นั่นแหละก้อนหนึ่งได้
ตาลปี๊บ
พอดีเลยช้อนโต๊ะ ใส่เกลือด้วยนะ นั่นแหละสี่ช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ
อ่าแล้วก็คนๆรีบๆคนเลย แล้วก็ตามด้วยกล้วยกล้วยลงไปเลย น้ำตาลปี๊บมันละลายยัง
กล้วย
โรยลงไป อย่าให้หกนะจ๊ะ นั่นแหละเบาๆเบาๆคนๆแล้วใบเตยหนูมัดนะมัดเป็นจุกแล้วก็โยนลงเลยกลิ่นมันจะได้หอม ไปเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ได้อยู่ ใส่เกลือด้วย ใส่เกลือครึ่งช้อนชา
อืม
จะได้อร่อยจะได้นัวๆ แต่ชูรสไม่ต้องนะจ๊ะ นี่ของหวานจ้ะ นั่นแหละ ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวหนูเอากะทิลงเลยลูกแล้วก็คนๆสักพักหน่อยก็ เสร็จปิดแก๊สได้เลย
โอเค